สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่ 17 ตุลาคม คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับ มาดูคู่ที่ 1 กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีหรือพลังเพชรสอสว่างยิมหรืออัธพลนครโชคชัยนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีจ่าเจตสายผิวแล้วก็เชียงลุงรถสวยจ่าเจตสายผิวดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงครับวันนี้เจอกับทางด้านเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับคู่ปรับเก่าชื่อเก่าคือเจ้าคนหลังเขาสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับนักชกจากจังหวัดเชียงรายครับซ้อมที่สิทธิ์ไทยแลนด์ที่ เชียงใหม่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 117 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ 118.8 ลดไป 1.8 นะครับส่วนทางด้านเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.7 ขาดไป 0.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกนะครับบูดุดัน ครับอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับส่วนฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนนัมเบอร์วันสสุภาพรเมื่อที่ 8 กรกฎาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเมื่อที่ 3 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเดวิดช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีอาวุธหลากหลายเก่าเก๋าเกมเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านไวท็อปนะครับ ก็ชนะคะแนนคนหลังเขาสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อที่ 3 สิงหาคม 216 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรีนะครับเข่าในดีครับแล้วก็ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านไวท็อปศิษย์ผู้กองสาวให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมในค่ายมวยราวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับวันนี้เจอกันทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือสิทธิ์เจปอนนะครับนักชกจากปทุมธานีซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์อยู่ที่คลองสามธัญบุรีนะครับรังสิตนี่เองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 115.9 ขาดไปจุดหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็เป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้แรงศอกหมัดแรงแล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็ไปชนะคะแนนพยัคฆ์ราวัยมวยไทยเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนฟายักษ์ราวัยมวยไทยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็มีศอกเสริมบุดุดันครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับสองฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนเพชรพิชัยมีณโยธินเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนโล่ทองกวยในเมืองยิมเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ชอบเข่าในยัดไส้แรงและก็เก่าเก๋าเกมครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนหรือเพชรภูผาหรือมิกซอนภาคระนองนะครับนักชกจากจังหวัดสารคามแต่ทว่าไปซ้อมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับโดยมีเสี่ยโชติบางแสนพรพิมพ์ไทยนะครับให้การสนับสนุนครับวันนี้เจอกันทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วหรือเกียรติสานิตนะครับชกกันในพิกัด117 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.5 ลดไป 1.5 นะครับส่วนทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.1 ครับลดไป 1.1 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะต่อยขวาแรงแล้วก็วงในล็อกตีแล้วก็ขวางหน้าดันแทง บูดุดันครับแต่ถ้าว่าเหลือเวทีไปนานครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมณีแดงนะครับก็ไปชนะน็อกน้ำตาเดือดสจ.เปียกอุทัยในยกที่3เมื่อวันที่9มีนาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่13เมษายน266ครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับเป็นมวยเดินขยันออกอาวุธครับ ก็การชกสม่ำเสมอครับชกทุกเดือนครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรกาก้านะครับก็วางชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อ 15 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตฝ่ายล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรอนุวัฒน์โนนุวัฒน์ยิมเมื่อ 12 กันยายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงชอบการทำมวยของเสี่ยโชติบางแสนคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนให้ไปอีก5ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นักชกจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์อยู่กับมาลัยทองนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้เจอกับทางด้านลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองหรือป้อมเพชรลูกประดู่ชัยนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไซทองอยู่กับสอจิ้วลูกเจ้าแม่ไซทองวันนี้ชกกันในพิกัด113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองชั่งน้ำหนักได้ 113.4 นะครับลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านลูกวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงเตะแม่นบุดุดันอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านรุ่งวิทยานะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านนาดากะเอวาสปอร์ตยิมเมื่อ 12 สิงหาคม 2016 ที่ RWS ราชดำเนินและก็ชนะน็อกเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยเมื่อ 19 กันยายน 2016 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็บูดุดันยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ไปชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกัปตันทีมออโต้อาวันเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ตั้งรับจับทางขวางหน้าดันแทง ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรง แล้วก็บู๊ดุดันยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ไปชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกัปตันทีมออโต้อาวันเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ